การลง Windows ในยุคปัจจุบันนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าทำได้ง่ายกว่ายุคก่อนๆเยอะแต่จะบอกว่าง่ายเลยซะทีเดียวก็ไม่เชิง เพราะว่าบางคนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ช่างเอฟพบปะประชาชนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการลง Windows ด้วยตัวเองนะครับ ขั้นตอนการลง Windows วันนี้จะมาแนะนำการลง Windows 10 นะครับ จากการที่ได้เริ่มพูดคุยกับหลายๆคนนะครับ ที่คิดว่ายาก ที่คิดว่าทำไม่ได้นะครับ ที่คิดว่ามันไม่ได้ง่าย ส่วนมากแล้วจะ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์มากกว่านะครับ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ว่าจะต้องทำอะไร แล้วก็จะต้องไปไหนต่ออะไรอย่างนี้ประมาณนี้มากกว่า ก็จริงๆแล้วก็อยากจะเริ่มจาก Windows 7 แต่ก็เนื่องจากว่า Windows 7 ณ ขณะนี้นะครับ ก็คือไม่ได้รับความนิยมแล้วนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ Windows 7 นั้นหยุดการอัปเดตไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำด้วยการลง Windows 10 นะครับ ถ้าเราทำได้ถ้าเราเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดอยากจะย้อนไปลง Windows 7 ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าใจได้ไม่ยาก ตั้งแต่คลิปก่อนนู้นนะครับ ที่แนะนำการดาวน์โหลดไฟล์ Windows 10 นะครับ ไฟล์ที่เป็นไฟล์ ISO นะครับ เพื่อมาทำการลง Windows 10 ด้วยตัวเองนะครับ หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีเวลาว่างที่จะมาแนะนำต่อนะครับ เกี่ยวกับการลง Windows ใครที่ยังไม่มีไฟล์นะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้นะครับ การดาวน์โหลด อันนั้นก็คือเราดาวน์โหลดมาจากเว็บ Microsoft เองเลยโดยตรงนะครับ ก็มาทำลงบน USB Flash Drive ทุกวันนี้ก็คงไม่มีใครลงผ่านแผ่น CD แล้วมั้งนะครับ เพราะว่าเครื่องบางเครื่องเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีDVD มาให้แล้วด้วยนะครับ ใน BIOS ให้เราไปตั้งค่าการบูตให้เครื่องมันบูตจาก USB Flash Drive เป็นไดรฟ์แรกนะครับ แล้วเครื่องก็จะบูตไฟล์ให้เรานะครับ รอสักครู่หนึ่ง ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ เรา ยังไม่ต้องคลิกอะไร next ไปก่อนนะครับ แล้วมาที่ install เลยนะครับ ตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องของแต่ละคนนะครับ ช้าหรือเร็วนะครับ แต่ละเครื่องจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว USB เองนะครับ เกี่ยวกับไฟล์บูตเอง ช่องเสียบ USB บ้างอะไรต่างๆนะครับ เครื่องผ่านการใช้งานมานาน ถ้าเครื่องใหม่ๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าเครื่องเก่าๆก็ อาจจะมีปัญหาจากช่อง USB สกปรกบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง พอเข้ามาหน้านี้มันจะให้เราใส่ key นะครับ เราถ้าใครที่มี key ก็ใส่ไปได้เลย ถ้าใครไม่มีก็คลิกตรงนี้ I don't have product key นะครับ ไฟล์ Windows ที่เราดาวน์โหลดมา มันเป็น Windows 10 แบบ 64 บิตนะครับ คิดว่าคนที่ใช้ Windows 10 ไม่น่าจะมีใครใช้ 32 บิตแล้วมั้งนะครับ นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมาเลือกใช้ตัวไหนนะครับ นี่ผมขอเลือกเป็นตัว Pro แล้วกันนะครับ แล้วก็พอเราเลือกได้แล้วเราคลิก next นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเป็นข้อตกลงอะไรสักอย่าง เราไม่ต้องไปอ่านหรอก เพราะว่ายังไงเราต้องยอมรับอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ยอมรับ เราก็ข้ามไปขั้นตอนต่อไปไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็มาคลิก accept ตรงนี้นะครับ I accept license ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก next ต่อไปนะครับ อันนี้แนะนำให้เลือก choice ด้านล่างสุดนะครับ choice ที่2นะครับตอนนี้มันยังตัวไดมันยังไม่ได้ create นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่อย่างเงี้ย ถ้าขึ้นเป็น new แบบนี้ให้เราเห็นเนี่ย แสดงว่าตัวดิสยังไม่ผ่านการ create นะครับ เราคลิก new ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็สามารถใส่ถ้าเราจะแบ่ง partition เราสามารถใส่ตรงนี้ไปได้นะครับ ใส่ตัวเลขไปตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือมันน้อยนะครับ ความจุของฮาร์ดดิสก์มันน้อยนะครับ ผมไม่แบ่งก็คือใช้เป็นไดร์เดียวไปเลยนะครับ ถ้าใครจะแบ่งเป็น2ไดร์ก็สามารถใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะครับ นี่ผม apply ไปเลยนะครับ แบ่งเป็นไดร์เดียวนะครับคลิกโอเค ก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะได้มาลักษณะนี้ประมาณ3ไดร์นะครับ ดูเห็นเป็น3ไดร์ ไดร์ที่เราจะต้องลงก็คือ partition ที่3เนี่ยนะครับ เรามา format ตอบโอเคนะครับ รอสักพัก นี่มัน format ให้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ พอมัน format ให้เสร็จนะครับ เราคลิก next เลยนะครับ คลิกไดให้ถูกนะครับ ถ้าคลิกไดไม่ถูก นี้มันจะ next ไม่ได้นะครับ เพราะว่าความจุมันไม่พอ เรามาคลิกที่ partition ที่3นะครับ แล้วก็ next ตรงนี้ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องรออย่างเดียวเลย รอให้ครบ 100% อย่างเดียวเลย แล้วเครื่องมันจะ restart ให้เองนะครับ ขั้นตอนนี้ก็นานพอสมควรนะครับ ไม่จริงๆก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ มันประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีนะครับ ก็ตามสเปคของเครื่องแต่ละคนนะระหว่างนี้ไปทำอะไรรอก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเร่ง speed นะ แต่ว่าในการลงจริงๆอ่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้คือเราต้องรอให้ถึง 100% ฉะนั้นเราก็ไปทำอะไรรอก่อนก็ได้นะครับ หรือจะนั่งเฝ้ามันก็ได้นะครับ นี่ผมจะเร่ง speed เพื่อให้มันถึง 100% เร็วๆนะครับ รอสักครู่นะครับ รอให้มันครบ 100% นะครับ แล้วเครื่องมันก็จะ restart ให้เรารอบหนึ่งนะครับ เนี่ยแหละครับ หลังจากที่ครบ 100% แล้วเครื่องมันก็จะ restart ขึ้นมา แล้วก็บูตขึ้นมาอีก ครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลงนะครับ ลงครั้งแรกอาจจะรู้สึกงงๆ จะรู้สึกว่ามันยากนะครับ จริงๆ เพราะว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจศัพท์ของมันมากกว่านะครับ พอเราคล่องแล้วนะครับ ลงบ่อยๆ โอ้ลงได้จนคล่องนะครับ มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ยากนะครับ ก็เริ่มต้นจากการหัดลงในเครื่องของตัวเองนะครับ แล้วก็ ค่อยไปหาลงให้ญาติๆเพื่อนๆนะครับ เราก็ถ้าเราได้ทำบ่อยๆ เราก็จะมี ความคล่องแคล่วนะครับ เราก็จะจำคำศัพท์มันได้นะครับ ถึงแม้เวอร์ชั่นหลังๆมามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงศัพท์ เปลี่ยนแปลง ตำแหน่ง บางอย่าง แต่เราจะเข้าใจได้โดยอัตโนมัตินะครับ เราเข้าใจได้เองเลยว่า ไอ้ศัพท์แต่ละศัพท์ถึงแม้มันจะเปลี่ยนคำศัพท์มาใหม่ เราก็จะเข้าใจได้เองว่ามันคืออะไรนะครับ ถึงแม้มันจะโยกย้ายตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งออกไปนะครับ ตัวเมนูมันย้ายตำแหน่งไป แต่ว่าเราก็จะเข้าใจได้เองนะครับ เสร็จแล้วมันก็ restart ให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เดี๋ยวเราจะต้องไป เลือก choice ต่างๆนะครับ อาจจะต้องไปเลือก feature ต่างๆ ในการ ให้มันติดตั้งให้เราแล้วนะครับ ย้ำอีกทีว่าในการลงจริงๆ อาจจะช้ากว่านี้นะ อันนี้เพราะว่าผมเร่ง speed ขึ้นมา มันก็เลย ดูเร็วขึ้นนะครับ ดูเพื่อมันจะได้ประหยัดเวลาไม่งั้นมันยืดยาวมากนะครับ ถ้าเราลงจนคล่องแคล่วนะครับ จนชำนาญแล้ว แล้วก็มันจริงๆมันก็ไม่นานหรอกแป๊บเดียว แต่ว่าอันนี้ก็คือไปแบบช้าๆนะครับ เพื่ออธิบายแต่ละขั้นตอนให้ด้วยนะครับ ก็จะช้านิดนึงนะครับ การลงจริงๆก็ อาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ ในการลงจริงๆมันก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีประมาณสัก 20-30 นาทีเองนะครับ พอมันเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ เรายังไม่ต้องเลือกอะไรเลือกเป็น United States ไปเลยนะครับ ตอบ yes คลิกเข้าไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในหน้าต่างนี้เราเลือกเป็น US ไปเลยนะครับ เลือกเป็น US ไปก่อนตอบ Yes นะครับ ในขั้นตอนแรกๆเมื่อกี้นะครับ เรา next มาเราตอบ yes มาเรื่อยๆเลย จนมาถึงหัวข้อนี้นะครับ Keyboard Layout เนี่ยนะครับ ให้เราเข้าไปเลือกเป็นภาษาไทยเลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลือก Thailand ผมเลือก เลยมาแล้ว เลือกเป็น Thailand ติ๊ก next เลือกข้อแรกนะครับ เลือก choice แรกนะครับ ไทยเกตมณีนะครับ Add Layout เลยนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วไม่นานแล้วนะครับ พอขั้นตอนต่อไปเราก็แค่ next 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 ไปอย่างเดียวละ ลืมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ว่าถ้าใคร จะใช้แบบฟรีๆนะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีคีย์แท้เราก็ต่ออินเทอร์เน็ตเลยก็ได้นะครับ ตรงหัวข้อนี้เราคลิกอันบนไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ next มาถึงหัวข้อนี้มันจะให้ create ให้เขาก็คือใส่อีเมลใส่เบอร์โทรศัพท์อะไรเนี่ย เราไม่ต้องใส่ก็ได้คลิกออฟไลน์ให้เขานะครับ เรามาคลิกที่ตรง limited มาถึงหน้านี้เราตั้งชื่อของเราได้เลยนะครับ ตั้งชื่อเครื่องของเรานะครับ ก็ password นะครับ ถ้าเราจะใส่ password ก็ได้ แต่ว่า ส่วนมากแล้วเราก็จะมีปัญหาเรื่องการลืมนะ ก็ถ้าใคร ที่ลืมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้คลิก next ไปเลยนะครับ ตรงนี้ถ้า เราจะมาเลือก ติ๊กออกทั้งหมดก็ได้ หรือจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ ผมขี้เกียจว่าติ๊กออก ผมก็ปล่อยให้มันเลือกไปทั้งหมดอย่างนี้แหละนะครับ accept ไปเลย accept อีกที นี้มันก็สวัสดีเราแล้วนะครับ Hi ก็ไม่ต้องตอบมันก็ได้นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว กำลังติดตั้งให้เรา มันจะบอกเราว่า don't turn off your PC ก็คือห้ามเราปิดเครื่อง ห้ามไฟดับนั่นเองแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เพราะว่าถ้าเกิดไฟดับในช่วงนี้นะครับ เราอาจจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เลยก็ได้นะครับ มันอาจจะทำให้ไฟล์ติดตั้งมันไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ นี่ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องมันกำลังติดตั้ง เนี่ยอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็น Windows ที่ เกือบจะพร้อมใช้งานนะครับ ยังไม่พร้อมใช้งาน เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือเป็นเพียงแค่ลง Windows เสร็จเฉยๆนะครับสำหรับคลิปนี้มันก็ยาวมาพอสมควรแล้วนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าเพื่อใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเพิ่มเติมทีหลัง หรือว่าใครจะย้อนไปดูผมเคยทำคลิป การตั้งค่าหลังจากลง Windows เสร็จนะครับ แต่อันนั้นก็คือมันเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ อันนี้เวอร์ชันที่มันใหม่ขึ้นมานะครับ จริงๆมันคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าพอเวอร์ชันมันเปลี่ยน นะครับ ศัพท์บางอย่างมันเปลี่ยนไป เมนูบางอย่างมัน ย้ายจุดย้ายตำแหน่งนะครับ อาจจะทำให้ เรา ก็อาจจะทำให้เราหาไม่เจอก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าย้อนไปดูแล้วเข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านั้นก่อนก็ได้ แต่ถ้าใครมีพื้นฐานความเข้าใจนะครับ ก็ไปดูขั้นตอนในคลิปที่เคยลงไว้ให้นะครับนั้นก็จะพอเข้าใจได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับการลง Windows นะครับ คลิปนี้ก็ยืดยาวมา มากแล้วนะครับ ก็คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ